ยุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนเนี่ยต้องเรียนรู้เรื่อง AI หลายคนบอกว่าไปเรียน AI คอร์สอาจจะแพงหรือเปล่าคุณโอมไม่แพงนะ ผมมาแนะนำคอร์สของ Ai bigbot ครับ คอร์สของ Ai bigbot เนี่ยคอร์สเล็กเนี่ยมีถึง 15 บทเรียนทุกคน นี่ 15 บทเรียนมีอะไรบ้าง ซึ่ง 15 บทเรียนนี้นะครับทุกคนสามารถใช้ AI ของ bigbot ในตัวของ bigbot ได้เลยนะครับ คือเรียนและสามารถใช้ได้เลย นี่คือ 15 บทเรียนนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเสื้อทีเชิ้ตสร้างโลโก้ สร้างภาพโฆษณานะฮะ ภาพสีน้ำมัน ภาพเชิงพาณิชย์ มีหมดเลย ทั้งหมด 15 บทเรียน 15 บทเรียนนี้นะครับ เพียง 390 เท่านั้นนะ ทุกคนจะได้เรียนและลงมือได้จริงจังด้วยนะ เพราะว่าเขามีวิธีการให้คุณเนี่ยได้ลงมือในตัวของ bigbot เลย bigbot เองเขามี AI ของเขาเองนะครับทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนเข้าไปได้นะครับ นี่บริการ AI นี้ก็คือตัวที่จะช่วยให้คุณเนี่ยเอาบทเรียนที่คุณเรียนเนี่ยครับมาลงมือทำได้เลยนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีทริคต่างๆนะครับให้คุณเนี่ยได้เรียนกันอย่างเต็มที่ถึง 15 บทเรียนสำหรับแพ็กเกจเล็กนี้นะครับทุกคน และที่พิเศษสุดที่ไม่เหมือนใคร คุณเรียนที่นี่คุณจะได้รับ license คือรับใบอนุญาตจากบริษัทด้วย license คือใบอนุญาตที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถไปแนะนำคอร์สนี้ให้กับเพื่อนๆได้ทุกคนนะ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถดูได้ที่ศูนย์ข้อมูล ศูนย์ข้อมูลก็จะมีหมดเลยครับว่ารายละเอียดมีอะไรบ้าง แต่ว่าที่ผมอยากจะแนะนำคือตัว Affiliate เพราะว่าตัวเนี้ยมันใช้แค่มือถือเครื่องเดียวและทุกคนก็เรียน AI เรียนแล้วอยากจะแนะนำให้เพื่อนมาเรียนด้วย มาใช้ Ai bigbot ด้วย Ai bigbot ใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AI Chatbot นะครับ ไม่ว่าจะเป็น AI ร้านค้า AI Art นะฮะทั้งหมดเลยทุกคนได้เรียนหมดเลย และทุกคนจะได้มีรายได้ด้วยทุกคนนะ 390 เท่านั้นเอง แต่วันนี้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ ผมจะแถมพิเศษ ถ้าใครที่เข้ามาเรียนนะ คุณจะได้เคล็ดลับการทำเงิน 200,000 ต่อเดือนด้วย AI ทำอย่างไร ผมมีแจกผมมีให้ครับ